ปูจับสามตัวให้ให้เอ่อสามหางเนาะ
เออนี่ เออนี่เลย
สามหาง
อืม
ส่วนสองตัวตัวที่ก็คือเก้าเจ็ดกับแปดเจ็ด
เออมันก็
ครับ ชุดบนชุดบน มานี่ชุดล่าง ชุดล่างนี่ปูเด่นที่หกเก้านะครับเนาะ
เออหกเก่าเลย
เด่นที่หกเก้าเด่นที่หกเก้าอ่าจับคูมีหกเก้าหกแปดห้าแปดห้าเก้าแต่ว่าส่วนแปดเก้านี้
มันลักหน่วย
เป็นเลขลักเนาะ
เออลักมันเป็น
อ๋อเลขลักหน่วยเนาะครับตัวนี้
ลักหน่วยแปดกับเก้าผู้เอาเก้านะ
ครับปูอ่าเน้นไปที่เก้าครับ
อืม
แปดกับเก้าลักหน่วยลักหน่วยลัง
ครับหน่วยราง
จ้ะ ปูอันที่จุดๆนี่ปูอันเฮ็ดอันอีหยังนี่จ้ะ
โอ้โอ้ ผู้มั่งสองเก้าสามสองเก้าเจ็ดเนี่ยนะ
สองเจ็ดปูมักสอง
อืม
เออนี่
เก้าเจ็ด
โอ
เออ
อ๋อ
้
สองเก้าเจ็ด
ครับ
หนูนึกว่ามันเฮ็ดเป็นเลขวิ่งยังเสียนไหมจ้ะปูเฮ็ด
บอก สองสองเก้าเจ็ดปูมาโคโมเลยนี่เลย
อ๋อ
ครับ
อ๋อเด่นของปูเนาะปูมักเนาะ
เออ
ค่ะ
เก้าเจ็ด
แต่ว่าเด่นที่สุดคือ เอ่อบนอยู่ที่เจ็ดเนาะค่ะ แล้วก็
เออ
เอ่อล่างนี่ก็เป็นเก้าเนาะปูเนาะ
แสดงว่าค่าซีวิ่งก็คือวิ่งเจ็ดแมันบ่ปู
เออ
บน
เจ็ด
วิ่งเจ็ด
ครับวิ่งเจ็ดบน
วิ่งบนเก้าอืม
นี่แค่นั้น
วิ่งวิ่งที่เจ็ดบน ส่วนล่างนี่ก็ไปที่ตัวเลขเก้า
เออเก้าแปดกับเก้าลักลักหน่วยมันลักหน่วยแปดกับเก้า
ครับผม อืม
กูมักหกเก้าตัวเดียวเนี่ย
ครับ
อืมหกเก้าเก้าหกนี่เนาะ
เออนี่แหละอยากกลับก็กลับไว้
อืม
ปูกลับไว้แน่อยู่เนี่ยวะ
ทุกทุกตัวเนาะปูเนาะมันบอกก็คือกลับไว้แน่เนาะ
กลับไว้เลย
กลับไปแน่แหละเนาะปูเนาะ
บางเทื่อเขาว่ามันสิมา หน่วยมันก็มามาสิบได้จังซี่บ่ปูก็เป็นได้
อืม
คือบางหันนี่แหละคือบางหันนี่แหละหกหกเจ็ดเจ็ดหก
คือกันเนาะ เจ็ดหก
ปูปูมันจะเป็นลักหน่วย
อ๋อ วางหันเจ็ดหกมันบ่ครับแล้วมันก็กลับสิบเป็นหน่วยก็หน่วยเป็นสิบเนาะเป็นหกเจ็ดโอ้
นั่นแหละ
เอาครับ
ให้กลับไป
ปูปูให้รักก็จริงเนาะครับเนาะแต่มันก็มันก็บ่ได้การันตีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นาะครับก็คือปูก็เว้าไปตามสูตรครับ แต่ตัวเด่นปูก็คัดออกมาให้แล้ว บางเทื่อมันอาจสิจากหน่วยอาจสิไปอยู่หลักสิบก็มันก็เป็นได้คือกันครับพี่น้องครับกับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
นี่ไม่เท่านี้แล้ว
โอ้ จ้ะมีเท่านี้
โอ้
เอา
โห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 
ปูอัน อัน อันตัวนี้สามารถ อันมาได้จักโตจักโตจ้ะ
สามตัวชุ่มมาสาม
อ๋อ
มาสองตัวหัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มันมีสองตัวหันมา
เจ็ดตัวมาสามตัวเนาะปูเนาะอืม
ปู
อันตัวที่จะมานี่คือตัวที่ปูขีดเด้เนาะ
สอง เออนี่สองแปดเจ็ดนี่
ครับ
อ๋อสองแปดเจ็ดโอ้เทิงๆนะคะ FC ก็จับตาดูเอา
สองเก้าเจ็ดสองเก้าสามอยู่เนี่ยนี่
ค่ะ อยู่หันละอืม
แต่ว่าในส่วนเลขอ่าเลขหลักของปูเจ็ดตัวนี่
นี่มา
ปกติมันก็สิมาครบสามตัววันเด้ปู
แม่น
จ้าครบครบ
โดย ครับสิมาครบสามตัว
จ้า ทุกครั้งเนาะค่ะ
นี่มาวันนี้มีเท่านี้เลยนะ
อืม
ปูมักเท่านี้เลยตัวร่องกับตัวนี้เลย
ครับ
ค่ะ ปูปูบอกว่าเอ่อ
สอง แปดเจ็ด
ค่ะ
เก้าเจ็ดเท่านี้ปูมักช่องถูนี่
ค่ะ
ตัวร่องมากมันขึ้นเลย
ค่ะเจ็ดตัวเจ็ดตัวค่ะบ่มาสองเก้าเจ็ดก็จะเป็นสองแปดเจ็ดเนาะปูเนาะ
เออนั่นแหละนี่เท่านี้แหละ
จ้ะ ในเจ็ดตัวนี่จะมีอยู่สองสองสองหางนี่แหละค่ะ คือปูมั่นใจ มั่นใจสุดๆคือหกเก้าเนาะปูเนาะ
เก่าลัง
ล่าง
ค่ะล่าง
ล่างหกเก้า
อันนี้รักหน่วยเนี่ยไปที่จับใส่ก็หาเอา
จะหลักหน่วย
หน่วย
หลักหน่วยเด่นละเก้าค่ะ ผู้ใดมักตัวอื่นจับเอ่อลองมาจับใส่กันมึงเด้อค่ะ
นี่รักนี่นี่รักหน่วย
ผู้ใดบ่มักเอ่อบ่มักหกบ่มักห้าก็เอาตัวอื่นมาจับใส่เก้า
รักหน่วยบน นี่
ค่ะ
รักหน่วยบนนี่สามกับเจ็ดปู
ครับ
อืม
ให้เจ็ดตัวเดียวนี่รักหน่วยมัน
ค่ะหลักหน่วยบนเจ็ดตัวเดียวนะคะ ล่างก็คือหลักหน่วยเก้าตัวเดียวค่ะจ้า
เอาชัดเจน ชัดเจน
มาจึงอืม
คือบ่พับลงเห็นของปู่40พร้อม
เอา
กอง
ปูมี
กองไปเนาะ
ฝันดีบ้างเนี่ยมาเนาะครับ ช่วงนี้ในเลข
ฟัน
คัดออกมาแล้วนี่
ฟันดีที่ปูว่าที่ถืองวน
แม่นบ่ปูฝันฝันดีเลยบ่ปู
ปูฟันว่าจังใดค่ะ
เก้าเนี่ยปูเนี่ยปูมักตัวเนี่ย
ครับ
ต้อง
มักตัวนี้เก้าเจ็ดนี่เนาะปูเนาะปูฝันว่าจังไดคะ
เก้า เก้าเจ็ดแปดเจ็ดเนี่ยบนวะ
อ๋อ
คิดว่าลังเนี่ยหกเก้าตัวเดียวนะปูมัก
ครับ
มีแค่นี้แหละ
ฝันว่าจังไดล่ะปูฝัน ฝันว่าจังไดเราให้อันอันขาน้อยฟังนำเนี่ยค่ะ ฝันว่าได้จับปูจับป่าบ่ปูเขาจะฝันว่าจังได
ผู้ผู้ฝันที่ผู้ฝันเห็นงูนะ
โอ้ฝันเห็นงู
ปูว่า อืมปูเลยว่ามีเจ็ดอยู่แล้ว
โอ้ยงูก็งูก็เป็นเจ็ดนะปู
โอ้
นั่น
จ้า
กันวางสัตว์ถ้าฝันเห็นงูนี่
งู ฝันเห็นงูนะปู
ฝันดีแล้วที่ที่ปู
ฝันเห็นงูอะยกหัวเพเวอร์อยู่
เอ้ยยก
เว้ย
กูเลยว่าหก
เจ็ดมันสิไม่อีหลีบ่บาดนี้
เนี่ยแหละอยู่นี่แหละเด็กเนี่ย
ครับ
จ้า
อยู่นี่แหละบดนี่จะนี่
บ่หนี้จากนี้หรอกเนาะปูเนาะ
บ่หนีจากนี้เนาะ
ครับ
อืม
ลัก
กูว่าตัวนี้แหลมมาก แน่นอนเลยเจ็ดลักหน่วยบน
ครับ
กูมักเจ็ดเนี่ย
มัก กับมักกับปูล่ะล่ะเจ็ดกับเก้าเจ็ดกับแปดเจ็ดนี่
เรือ เรือลางปูมาเก่าเนี่ยลัก
อืม
หลักสิบนี่ล่างนี่ปูในส่วนหลักสิบล่างนี่ นอกจากมันสิเป็นหกก็หาแล้ว มันไม่มีตัวอื่นร่องมาอีกบ่ปู
บ่บ่มีมีเท่านี้
บ่
แต่หกกับหาเท่านี้
อืมก็หกกับหาเท่านั้นเนาะ
ใส่เก่า ใส่ใส่ลักหน่วยมันแปดกับเก่าเท่านั้น
ครับ
มีเท่านี้แหละ
ครับอืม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 หลักสิบก็มีแค่หกกับหาครับ ส่วนล่างเนอะ
ค่ะ
แล้วก็หลักหน่วยก็มีแค่แปดกับเก้า
มีเท่านี้
ครับ แล้วก็กลับไปนํ
อืม
<laughs> อย่าลืมกลับครับ <laughs> ว่ากลับมาได้ เดี๋ยวตับแตก
ช่วงนี้ประกอบเอาไผมักตัวใดก็ได้
ครับ มักสวยเลือกจับโลดเนาะปูเนาะ
อยู่นี่แหละนี่
ผู้ใดมักหนึ่งเสียวหนึ่งไปใส่แปดเก้าหนึ่งก็แล้วแต่เนาะปู
ลักสิบลักสิบบนอยู่นี่แหละแน่นอน
ครับ
ชัด
อืม
ชัดเจนเนาะค่ะ มายามได้ปูกับอารมณ์ดีคือเก่าอ่ะล่ะค่ะ
ใส่นี่ใส่ตัวลักเก็ตลักหน่วยบนบน
ครับ
ผู้มันใจอยู่เก็ต
เอาบาทนี้ก็
ก็
ชัดเจนนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ จะได้
มีเท่านี้แหละ
ค่ะ ผู้ใดก็เข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ จะได้รบกวนพระอาจารย์เพียงเท่านี้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สาธุค่ะปูค่ะ
สาธุค่ะ
ครับ
ค่ะ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อนั่นก็เป็น
เก้าเจ็ดแปดเจ็ดนี่บนวะ
โอ้
คิดว่าลังเนี่ยหกเก้าตัวเดียวนะผู้มัก
ครับ
มีแค่นี้แหละ
ฝันว่าจังไดล่ะปูฝัน ฝันว่าจังไดเราให้อันอันขาน้อยฟังนำเนี่ยค่ะ ฝันว่าได้จับปูจับป่าบ่ปูเขาจะฝันว่าจังได
ผู้ผู้ฝันจิผู้ฝันเห็นงูนะ
โอ้ฝันเห็นงู
ผู้เรียกว่ามีเจ็ดอยู่แล้ว
โอ้ยงูก็งูก็เป็นเจ็ดนะปู
โอ้
อ่า
จ้า
กันวางสัตว์ถ้าฝันเห็นงูนี่
งู ฝันเห็นงูนะผู้เห็นงูนะ
ฝันดีแล้วที่ที่ปู
ฝันเห็นงูอะยกหัวเพเวอร์อยู่
เอ้ยยก
เว้ย
กูเลยว่าหก
เจ็ดมันสิไม่อีหลีบ่บาดนี้
เนี่ยแหละอยู่นี่แหละเด็กเนี่ย
ครับ
จ้า
อยู่นี่แหละบดนี่จะนี่
บ่หนี้จากนี้หรอกเนาะปูเนาะ
บ่หนีจากนี้เนาะ
ครับ
อืม
หลัก
วันตัวนี้แหลมมากแน่นอนเลยเจ็ดหลักหน่วยบน
ครับ
กูมักเจ็ดนะ
มัก กับมักกับปูล่ะล่ะเจ็ดกับเก้าเจ็ดกับแปดเจ็ดนี่
เรือ เรือลางปูมาเก่าเนี่ยลัก
อืม
หลักสิบนี่ล่างนี่ปูในส่วนหลักสิบล่างนี่ นอกจากมันสิเป็นหกก็หาแล้ว มันไม่มีตัวอื่นล่องมาอีกบ่ปู
บ่บ่มีมีเท่านี้
บ่
แต่หกกับหาเท่านี้
อืมต้องหกกับหาเท่านั้นเนาะ
ใส่เก่า ใส่ใส่หลักหน่วยมันแปดกับเก่าเท่านั้น
ครับ
นี่เท่านี้แหละ
ครับ อืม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 หลักสิบก็มีแค่หกกับหาครับ ส่วนล่างเนอะ
ค่ะ
แล้วก็หลักหน่วยก็มีแค่แปดกับเก้า
มีเท่านี้แหละช่วงนี้ประกอบเอาไผมักตัวใดก็ได้
ครับ ครับ มาสวยเลือกจับโลดเนาะปูเนาะ
อยู่นี่แหละนี่
ผู้ใดมักหนึ่งเสียวหนึ่งไปใส่แปดเก้าหนึ่งก็แล้วแต่เนาะปู
ลักสิบลักสิบบนอยู่นี่แหละแน่นอน
ครับ
ชัดชัดเจนเนาะค่ะ
อืม
มายามได้ปูกับอารมณ์ดีคือเก่าอ่ะล่ะค่ะ
ใช่นี่ใช่ตัวลักเก็ตเนี่ยลักไม้บนบน
ครับ
ผู้มันใจอยู่เก็ต
เอาบาทนี้ก็
ก็
ชัดเจน
ครับพี่น้องก็คือจะได้เบิ่งได้ส้มกันเนาะครับมีประกาศก็จดไว้เด้อครับเด้อหรือว่าเก็บหน้าจอไว้ก็ได้ครับปู่38ฟันธงมาแล้วครับเอ่อสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงก่อนครับเอาไว้คลิปหน้าพอกันไหมครับกราบสวัสดีครับ